มาแล้วรายการเราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
7 กัน
สวัสดีค่
ะ
ยายนนะฮะกับเรา
ะ
3 คนคุณผู้ชมเมื่อวานนี้แจ็คเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าบอลไทยเนี่ยชนะเนี่ยเขาจะแจกเสื้อ
ใช่เขาเลย
อืม
ปรากฏว่า
ไม่ได้แจกเลย ไทยแพ้ญี่ปุ่นไป
เออ
2-0 เงี้ย
ก็
เสื้อ
เลยอด
เลยไม่ได้แจก
ตัวนี้ก็เลย
แจกไม่ได้
เสื้อ
จริงๆแจ็คเขา
แจก
happy มากนะเมื่อเช้าเขาดีใจมากว่าเสื้อตัวนี้เป็นของกูในที่สุด
อืม
ไม่ต้องแชร์กับใครไม่ต้อง
เสื้อที่แจ็คใส่เมื่อวานใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้
เนี่ย ไม่ต้องแชร์กับใครแล้วนะ
เออ
แต่เมื่อวานได้ดูไหม มีใครได้ดูบ้างกิ๊บก็ไม่ได้
ไม่ได้ดูสิไม่ได้ดู
ดูลุ้นจะกางเกงแพรขาดเลยอ่ะ
กิ๊บไม่ได้ดู <laughs> กางเกงแพรของสามีดีเจค่ะ
ลุ้นว่าจะ แต่คือด้วยเกมแล้วเนี่ยไม่ดูแพ้ดูชนะอ่ะสนุก
สนุกใช่
โอ้
สมน้ำสมเนื้อ
ก็ไทยแพ้ญี่ปุ่นไปนะฮะ 0-2 นะฮะ
ใช่ แล้วก็แต่ไทยก็ยังไม่เคยชนะญี่ปุ่นมา 19 ปีแล้วนะ
ล่าสุดซิโก้ใช่ไหมครับ
เออ
ซิโก้เป็นคนสุดท้ายค่ะ
ใช่
คุณซิโก้ค่ะ เป็นคนสุดท้ายที่ยิงเข้าประตู
ยิงแล้วก็ตีลังกา
ตีลังกาบรุ้งบรุ้งบรุ้ง
19 ปีที่แล้ว
อ๋ออันนั้นน่ะเหรอ
ละคอ
อันนั้นน่ะ
ปวดคอเลย
อันนั้น 19 ปีแล้วเหรอ
อันนั้นไหม
ใช่ไหมอันนั้นแหละ
อันนั้นนั่นแหละ
19 ปีแล้ว
อันที่ยิงแล้วตีลังกานะ
ใช่
โอ้ทำไมวันเวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกินนี่มีลูกแล้วเนี่ย
วันเวลาผ่านไปเร็วใช่ มีลูกแล้ว
แต่อยากรู้ว่าถ้าวันนี้พี่ซิโก้ยิงแล้วยังจะตีลังกาได้ไหมได้เหรอเนาะ
ได้
อ๋อ
ก็หลังอาจจะ
อ๋อมีนิดหน่อยไม่ได้เหรอ
ทำไมอ่ะอยู่ว่าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่ก็ตีมาไงแล้วก็พอขากลับมานั่งก็เป็นอย่างนี้สวัสดีครับ
อยู่เคยดู ในคลิปป้าที่มันจะมีแบบคลิปที่แบบตีลังกามาแล้ว
อะไร เป็นอะไรอ่ะ
แบบ เหมือนแบบตีละพลาด
ล็อกเหรอ
มันล็อก
อะล็อกไงตีแล้วมันล็อก
อีกวันหนึ่งเห็นอะไรคุณจ๋ากับใครว่าใครนะที่เล่นโหนสลิงอ่ะ
ปีนผ้าเหรอ
ครูเล้ง
ปีนผ้า
คุณเล้งคุณเล้ง
ครูเล้ง
เราบอกหมอบอกหมอ ปีนี้อยากลองตีลังกาหมอบอกว่า จอดเถอะ
มันไม่ใช่ง่ายๆ
อยู่ไม่น่าไหวแล้วนะพี่วูดดี้
หมอว่ากลัวตีไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่สามารถเดินได้อีกต่อไปนี่จริงๆผู้ใหญ่บางคนเดี๋ยวนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะบางคนเห็นในสื่อเนี่ยเขาปีน
เออ
เออ
ผ้าตีลังกาเล่น extreme บางคน40กว่าล่าสุดเนี่ย
ไปทำตามเหรอ
ไปทำตามปรากฏว่าเข้าโรงพยาบาลกัน
โอ้ยต้องระวัง
ค่ะ
เพราะว่า
ไม่ได้
นิดนึง
ไม่ดูสังขารตัวเองอ่ะ
บางทีใจเราได้ไง
นะ
ใช่ใช่
แต่สังขารเราไม่ไปจริงๆมันเริ่มจะไม่ได้แล้วนะหลังๆเรื่องข้อเท้าพลิกแป๊บปั๊บโอ้โหมันยืดขึ้นเนี่ย
การเต้นซุมบ้าก็เป็นหนึ่งอย่าง
ไม่
เป็นอย่างเงี้ย
คือซุมบ้าเนี่ยเวลามันรีบปุ๊บเนี่ยมันไม่มีสตินะพอไม่มีสติปุ๊บมันพอมันไขว้เท้าทีนึงมันไปเลยนะ
นี่คือนี่ มันไปเลยเลย
มันไปเลยเราต้องมีสติบางทีต้องกลับมาโยคะมั่งไม่ไหว
แต่คุณกลับมามีสติกับตรงนี้ดีกว่า
ครับ
นี่เธอเดี๋ยว
นัดต่อไปเมื่อไหร่
ฟุตบอล นัดต่อไป
นัดต่อ
6 ตุลาค่ะ
ครับ
6 ตุลานะ
ที่ ใช่ค่ะกับสหรัฐเอมิเรตส์
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับเพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับ
ไม่ใช่